สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดัตมีแล้วในวันนี้นะเป็นวันอังคารที่สิบห้าพฤศจิกายนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่เกิดวันพุธวันอังคารแล้วก็วันจันทร์เนี่ยถ้าจะพูดถึงเรื่องงานเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าราบรื่นก้าวหน้าอย่างดีเลยทีเดียวข้อสำคัญนะวันนี้จะมีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือในเรื่องงานเรานะคะโชคลาภมีเข้ามาประปรายค่ะ แม้จะไม่มากนักนะแต่ข้อสำคัญคือเงินที่ได้มาเนี่ยมันเก็บไม่อยู่มันมีเหตุต้องทำให้เสียเงินแล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพสำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันนี้บอกได้เลยค่ะเด่นในเรื่องเงินและก็โชคลาภงานเนี่ยไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ต้องเตือนกันไว้สักนิดหนึ่งว่าหากคิดจะลงทุนอันนี้ต้องชะลอไว้ก่อนนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของความรักเพราะว่าความเห็นต่าง ความคิดที่มันต่างกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการขัดแย้งจนอาจถึงขั้นมีปากเสียงกันได้สีมงคลวันนี้จะเป็นสีชมพูสีเขียวสีส้มและก็สีดำแล้วเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้ค่ะคริสตัล นิลเครื่องเงินแล้วก็เพชรนะคะอันนี้จะเป็นเอ่อเครื่องประดับนำโชคที่นำโชคลาภมาให้กับเราเลยแต่ถ้าเกิดคุณต้องการหนุนดวงเรื่องของโชคลาภและเรื่องการเงินเนี่ยนะคะในสัปดาห์นี้ให้ไปขอพรกับแม่นางตะเคียนท่านท้าวเวสสุวรรณและก็หลวงพ่อปานแต่ถ้าเกิดคุณต้องการหนุนดวงเรื่องการงานค่ะให้ไปสักการะขอพรหลวงพ่อบ้านแหลมองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็หลวงพ่อสมหวัง คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะเน้นในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการปิดทองฝังลูกนิมิตค่ะหรือการใส่บาตรพระประจำวันเกิดเพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้วิถีชีวิตเราเนี่ยมีความมั่นคงนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะไปไหนมาไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะคอยปกปักรักษาคอยคุ้มครองเราชีวิตเราจะมีความราบรื่นมีแต่ความเป็นมงคลเข้ามาส่วนเรื่องของอาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรนะหรือทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานเนี่ยนะคะในนั้นนะคะขอให้มีกล้วยอยู่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยฉาบกล้วยไข่เชื่อมกล้วยบวชชีเค้กกล้วยหอมได้หมดเลยนะเพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดจะทำอะไรทุกอย่างนะคะจะราบรื่นนะคะเอ่อทุกอย่างเนี่ยจะไร้อุปสรรค มาดูกันตัวเลขกันค่ะว่าเมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ดอเลขที่ออกคือ ศูนย์ห้าสอง แล้วก็ ศูนย์สอง รอบนี้ค่ะเข้ามาสองตัวบนของชุดวินนะคะชุดวินวางไว้ให้อ่ะมีเลขห้าสองอยู่ด้วยสำหรับในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือ แปดสามสี่ แล้วก็ เจ็ดแปด รอบนี้ค่ะตัวเลขนะเข้ามาของชุดวินด้วยเช่นกันนะคะแต่เข้ามาสองตัวล่างก็คือเลขเจ็ดแปดนั่นเองส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือ สองสี่สี่ แล้วก็ สองสาม รอบนี้ตัวเลขสามเข้ามาในหลักหน่วยล่างค่ะแล้วก็ยังเข้ามาในชุดจับคู่นะคะแต่ว่าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างก็คือสามสองนั่นเอง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด็ดประจำวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขแปดเลขเก้าเลขสี่เลขหกเลขห้าเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขแปดชุดจับคู่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ด แปด แล้วในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขศูนย์เลขหกเลขสามเลขห้าเลขแปดเลขสองเน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขหกชุดจับคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า หก ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสี่เลขแปดเลขเก้าเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขสามเน้นไปที่เลขสี่กับเลขแปดชุดจับคู่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด อันนี้ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายนเลยนะคะทุกท่านอย่าลืมนะอาจารย์รักษ์เน้นเสมอเสมอนะจิตใจเมตตานะคะจิตใจที่มีความเอื้ออาทรกับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคะการทำบุญก็ดีการให้ทานก็ดีสิ่งเหล่านี้จะเป็นอานิสงส์ให้เรามีเงินมีทองมีโชคลาภโดยอัตโนมัติเลยทีเดียวพรุ่งนี้ค่ะมาพบกันใหม่นะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ